สวัสดีค่ะ แม่บ้านอาหารสุขภาพเองค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวผลิตภัณฑ์จาก DMON นะคะ ซึ่งเราก็ทานเป็นปกติอยู่แล้วเนาะ เป็นโปรตีนผงนะคะ จากถั่วลันเตาออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ การที่เราทานตัวนี้เริ่มแรกเราอยากจะลดน้ำหนักนะคะ แต่ว่าเราทานโปรตีนเนี่ยไม่ถึงกับความต้องการของร่างกาย เราก็เลยหาตัวช่วยนะคะ จนมาเจอตัวนี้เนาะ เราทานอยู่สองรสชาตินะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ด้วยนะคะ เป็นรสนมน้ำผึ้ง ซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยได้โปรตีนเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบห้า กรัมนะคะ ในหนึ่งวัน เราจะทานพร้อมกับมื้ออาหารนะ ตัวนี้เขาก็จะเป็นแค่เป็นโปรตีนเสริมนะคะ ไม่ใช่โปรตีนหลัก เราก็ต้องกินคู่กับอาหารมื้อหลักของเราด้วยนะคะ เขาก็จะมีบอกส่วนผสมต่างๆเนาะ แล้วก็เราทานมาสองกระปุกแล้วนะคะ เรารู้สึกว่ามันเห็นผลนะ เราทานแล้วเรารู้สึกว่าพุงเราเนี่ยยุบลง สัดส่วนกระชับขึ้น แต่ว่าเราก็ควบคุมอาหารอื่นๆด้วยนะคะ การชงก็แสนง่ายนะคะเพื่อนๆ หนึ่งสกู๊ปต่อน้ำประมาณ สามร้อยสามสิบมิลลิลิตร นะคะ เทใส่แก้ว shake แล้วก็ shake shake แบบนี้นะคะ จนมันละลายแล้วก็ดื่มได้เลย สามารถชงกับพวกเครื่องดื่มต่างๆได้นะ น้ำผลไม้หรือว่าจะเอาไปโรยใส่เมนูต่างๆ ทำขนมก็ได้เช่นกันค่ะ วันนี้เราก็ชงรสนมน้ำผึ้งนะคะ ต้องบอกว่าอร่อยมากๆค่ะ ใครที่อยากจะเสริมโปรตีนให้กับร่างกาย หรือว่าอยากจะเพิ่มเป็นตัวช่วยลดน้ำหนัก ลองไปหาโปรตีนจาก DMON มาลองทานดูนะคะ